ชอบไหม ชอบไหม ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรเอ่ย ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า好きですか好きですかอาจจะมีใครสักคนมาถามเราว่าเออชอบไหมอะโท好きですか好きですかเวลาเราตอบเราตอบได้สองแบบก็คือชอบกับไม่ชอบใช่ไหมคะ ถ้าชอบง่ายมากเลยตัดเสียงกาทิ้งก็จะกลายเป็น好きです好きですแค่นี้จบแล้วง่ายมากนะง่ายมากๆเลยนะ ตอบตามคำถามเขาตัดกาทิ้งแค่นั้นเอง แต่มันจะยากตรงไม่ชอบ ทุกคนจำจ่าไนไว้นะคะ หลังจากนี้จ่าไนจะมีบทบาทในชีวิตของเราในการเรียนภาษาญี่ปุ่น เจอจ่าไนเมื่อไหร่เดาก่อนเลยว่ามันจะต้องเป็นรูปปฏิเสธ หรือมีคำว่าไม่อยู่ในนั้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ เจอจ่าไนเมื่อไหร่ไม่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ถ้าเราไม่ชอบ ถ้าไม่ใครถามเรา好きですかไม่ชอบมาไม่ชอบ好きじゃないですใส่ですเข้าไป好きじゃないですใส่ですเพื่อเพิ่มความสุภาพแค่นั้นเอง เราจะบอกว่า好きじゃないเฉยๆก็ยังได้ แต่ด้วยความที่เมื่อกี้เขาถามด้วยความสุภาพว่า好きですかเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบก็สุภาพกลับก็จะเป็น好きじゃないです好きじゃないですแบบนี้ก็สามารถตอบปฏิเสธได้ว่าเออเราไม่ชอบนะคะ คราวนี้เวลาที่เราอยากจะระบุว่าเขาชอบอะไรให้เราเอาสิ่งสิ่งนั้นมาวางตรงหน้าคำว่า好きですかนะยกตัวอย่างเช่นซากุระแล้วก็คำว่าซากุระมาก็จะเป็นซากุระ好きですかซากุระ好きですかแบบนี้ก็จะเป็นการถามว่าเจาะจงว่าถามว่าชอบซากุระไหมแบบนี้นะก็จะทำให้เราสามารถที่จะแบบ create ประโยคคำถามได้เยอะแยะมากมายด้วยการเอาคำศัพท์มาวางตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ คราวนี้ทุกคนลองตอบคำถามเซไตสิคะ ถ้าเกิดเซไตถามทุกคนว่า皆さん日本語好きですか日本語好きですかเม้นตอบหน่อยค่ะ อยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนชอบนิฮงโกหรือเปล่าอ๋อแล้วก็ที่เซไตสอนนะเซไตละสิ่งที่เรียกว่าคำช่วย ถ้าเราไม่ละเราจะเอาคำช่วยกะมาวางตรงนี้นะคะทุกคน